สวัสดีครับผมน้องชัยจากโตโยต้านนทบุรีสาขาบางใหญ่นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำพวกอุปกรณ์นะครับผมที่ติดรถของตัว Toyota Revo นะครับผมจะมีอะไรบ้างมาดูกันที่ตรงนี้เลยครับ หนึ่งครับเป็นบล็อกไขตัวล้อรถยนต์นะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นชุดไขยางอะไหล่นะครับ ก็อันนี้มีไขควงครับทั้งสองด้านนะครับผมสามารถเปลี่ยนได้ แล้วก็จะมีคีมอันนึงครับ แล้วก็เป็น ตัวประแจครับเบอร์8กับเบอร์10นะครับอีกตัวนึงจะเป็นประแจเบอร์14กับเบอร์12นะครับผมแล้วก็ถุงเก็บชุดอะไหล่นะครับผมมันอยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับไปเลยครับ ครับผมเรามาถึงตัวกระบะ4ประตูนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวล็อกโคนะครับมันอยู่ตรงไหนที่เก็บนะครับหนึ่งเลยเดี๋ยวเราต้องเปิดด้านนี้ก่อนนะครับวิธีการเปิดเหมือนกับด้านนี้เลยนะครับผม ดึงตัวนี้ครับ ขึ้นมา แล้วก็ เอามาเกี่ยวครับ พอเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวเราจะเปิดตรงนี้ครับผมมันก็จะเห็นชุดอุปกรณ์ ทั้งชุดนะครับผมก็คือจะมีพวกอุปกรณ์ที่เราแนะนำเมื่อสักครู่นี้แล้วก็เป็นแม่แรงอีกตัวหนึ่งนะครับ เนาะง่ายๆครับเวลาหาพวกอุปกรณ์ติดรถยนต์นะครับผมของตัวกระบะนะครับ วันนี้เราก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับโอกาสหน้านะครับเดี๋ยวจะมีอะไรอย่างอื่นมาแนะนำเดี๋ยวผมบอกอีกทีนะครับ สวัสดีครับ